สวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้วมามามื้อนี้ติ๊กพามากินนี่ค่ะ ซุปหน่อไม้สูตรเอื้อยติ๊กเองนะคะเราสิซุปใส่หมูสับนะคะเอื้อยติ๊กเนาะเราบอกว่ามันแซ่บติ๊กก็เลยลองเบิ่งค่ะ ติ๊กก็ซุปหน่อไม้ใส่หมูสับนะคะแซ่บแซ่บค่ะสไตล์นี่แซ่บแฮงเด้อสูตรนี้เฮ็ดคือลาบนะคะแต่ว่าแบบ เป็นซุปหน่อไม้เขาจะเรียกว่าลาบหน่อไม้ดีไหม <laughs> แต่ติ๊กบ่มีหอมเปรย์นะคะติ๊กใส่แต่สะระแหน่เนาะหอมสดแล้วก็หอมแดงค่ะ ปรุงตามใจมักเลยค่ะบักนาวน้ำตาลติ๊กติ๊กบ่กินผงชูรสเด้อค่ะเด้อ น้ำตาลแล้วก็ปลาร้านิดนึงนะคะน้ำปลาค่ะพริกผงนะคะ ติ๊กก็ได้หมูกรอบนะคะหมูกรอบทำเองนะคะนี่ค่ะเห็นไหมนะแล้วก็ไก่ทอดนะคะกินกับข้าวเหนียวนะคะวันนี้มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันเลยนะคะซุปหน่อไม้แซ่บๆจ้ามาค่ะมามามา กินนำกันค่ะสวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้ว มื้อนี้ติ๊กพามากินซุปหน่อไม้นะคะแล้วก็หมูกรอบแล้วก็ไก่ทอดนะคะแต่ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวติ๊บนี่นะคะติ๊บนี่เนาะ มาค่ะคำแรกแหกหมานฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะเนาะ ไปค่ะจำจำน้ำชิเงียต้องจำไว้ก่อน อืมแซ่บค่ะ ซุปซุปหน่อไม้สูตรนี้เป็นสูตรของเอื้อยติ๊กเองนะคะ เราซุปใส่หมูสับนะคะเนาะ เราก็บอกสูตรติ๊กมาติ๊กก็เลยเฮ็ดเฮ็ดกินนะคะแซ่บหลายค่ะ อืม ส่วนหมูกรอบก็ทำเองค่ะนะคะ นี่ค่ะ อืม แซ่บ มาเด้อค่ะพี่น้อง ฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งยุโรปฝั่งเอเชีย ฝั่งสหรัฐนะคะ อืม ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะสูตรนี้เด้อซุปใส่อ่า บ่ใส่ปลาทูบ่ใส่หยังนะคะ ใส่หมูสับค่ะ แซ่บอีหลี อือฮึ อืม อืม หมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นแซ่บๆค่ะมา อืม ได้หน่อไม้อันในกระป๋องนะคะที่เขาต้มมากับยานางค่ะ นะ เอามาต้มใส่ <coughs> ต้มอีกเทื่อนึงนะคะแล้วก็ ต้มผสมน้ำยานางที่มันมาในกระป๋องนี่แหละ ให้มันแข็งๆแล้วก็จังสุกนะคะ อืม อร่อยมาก เขาเบิดกระติกกะคัก <laughs> ซุปหน่อไม้นะจ๊ะ แซ่บหลาย อืม นี่ค่ะ อืม อืม แซ่บมาปากบ่ติง <laughs> แซ่บแห้ง สามีก็เล่นเกมแก๊กๆๆอยู่ข้างๆแล้วค่ะ อืม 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 แซ่บ อืม ได้ใจแห้งค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้จะฝากไว้แค่นี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันคลิปต่อไปว่าแซ่บแบบมัมจะพาทานอะไรนะคะ วันนี้ขอตัวทานซุปหน่อไม้แซ่บๆ แล้วก็หมูกรอบ แล้วก็ไก่ทอดก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้บ๊ายบาย อืม แซ่บแซ่บ แซ่บหลาย